สบู่กับยาสีฟัน มีแว่นนำ เพิ่นจัดໃຫ້ ຄອຍແປງຟັນນຳ ແລ້ວກໍຈະເປັນນັ້ນ
ໄປ ໂອ້ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ທາງບ່າວວຽງເພິ່ນກໍມີຂອງມາຝາກເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຂອງມາຝາກ ແລ້ວກະໂບເດ້ ບໍ່ໄດ້ໄປນັ້ນບໍ່ໂບ? ບໍ່ໄດ້ໄປແຈ້ງຫຍັງບໍ່? ບ່າວວຽງໄດ້ຫຍັງເນາະມາຝາກໄອ້ເອື້ອຍເພິ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອື້ອຍລົດຈະນາພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ມາດົນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຫັນບ່າວໂອວ່າມີຂ່າວດີມາແຈ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນເຮັດຫຍັງເນາະນັ້ນນະ ໄດ້ຫຍັງມາຝາກເພິ່ນ?
ເປັນເສື້ອ
ເປັນເສື້ອຜ້າບໍ່?
ນີ້ມານັ່ງຢູ່ຂ້າງນີ້ບັດ ເຂົານັ່ງເລື້ອຍ.
ເອົາ ສະບາຍດີ ສະບາຍ
ໂດຍ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເຮັດເປັນບໍ່?
ສະບາຍດີ.
ແຕ່ ແມ່ນ ຄ່ອຍບອກຄ່ອຍສອນກັນໄປນຳ ລູກກໍໄດ້
ມັນໄດ້ຈົບເນາະ.
ບອກໃຫ້ລາວເວົ້ານັ້ນແຫຼະ ເມື່ອວານນີ້ກໍແມ່ວ່າຢາກໄດ້ລົດຖີບ ພໍດີກໍຈົບສົ່ງເຂົາ.
ອໍ
ສົ່ງແລ້ວກໍເຂົ້າຢາແດ່ ຊ່າງແດ່
ໄປຊື້ເສື້ອຜ້າໃຫ້ເພິ່ນໃໝ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊ່ຳເຊື່ອນັ້ນອ້າຍ ມັນແພງ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ.
ອໍ
ອັນນີ້ກໍໂຕໜຶ່ງ 20 ປາຍແລ້ວ.
ໄດ້ຊື້ມາຢູ່ມື້ນີ້ ຊື້ມາຢູ່.
ເຮົາກໍໄດ້ຊື້ຄຸຊື້ຊ່າງນັ້ນແຫຼະ.
ເງິນຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເພິ່ນໃຫ້ຊື້ໃຫ້ຢູ່.
ແມ່ວ່າຢາກໄດ້ລົດຖີບ ວ່າຖາມກໍລາຄາລົດຖີບນັ້ນກໍລ້ານປາຍ.
ໃຫ້ນຸ່ງເລີຍເນາະ ເສື້ອເພິ່ນວ່າເພິ່ນບໍ່ໄດ້.
ນຸ່ງລະລະ ເດີລະເດີ
ນຸ່ງເສື້ອ ນຸ່ງເສື້ອນຸ່ງສົ້ງເດີ ນຸ່ງເສື້ອສົ້ງໃໝ່.
ຂອງແທ້ແທ້.
ເອົາຂອງແທ້ເລີຍນີ້.
ເບິ່ງນັ້ນເຂົາ
ອ່ານໄວ້ເລີຍ.
ນຸ່ງ ນຸ່ງ ນຸ່ງມາໃຫ້ອັນບ່າວເບິ່ງຢູ່.
ນຸ່ງໃຫ້ເຂົາເຫັນລະ.
ຜູ້ນີ້ ໄປນຸ່ງ ໄປ ເອົາຜູ້ນີ້ກໍນຸ່ງ.
ເຂົ້າໄປນຸ່ງຢູ່ໃນກັນນະ ໄປ ໄປປ່ຽນຢູ່ໃນ.
ເບິ່ງນີ້ງາມເລີຍນະ.
ເຂົ້າໄປປ່ຽນເດີ ສົ່ງນີ້
ປ່ຽນອອກມາ.
ຖອດອອກເດີ.
ໃຫ້ຄົບເບິດສາມຄົນເລີຍ ຜູ້ຍັງນ້ອຍໆນັ້ນບໍ່ຈັກ. ໄປນຸ່ງກ່ອນ.
ນຸ່ງເດີລະເດີ.
ໄປນຸ່ງຢູ່ໃນກ່ອນ ໄປນຸ່ງຢູ່ໃນກ່ອນ.
ປ່ຽນ ນຸ່ງໃຫ້ນ້ອງເດີລະເດີ.
ໄປລູກ ໄປ ເຂົ້າໄປນຸ່ງ ນຸ່ງໃຫ້ນ້ອງນຳ.
ພຸ້ນນຸ່ງຢູ່ພຸ້ນລະ. ຫົວ
ເຂົ້າໄປນຸ່ງຄັບ ເຂົ້າໄປນຸ່ງ.
ປ່ຽນເລີຍ
ນຸ່ງອອກມາໃຫ້ບ່າວເບິ່ງນີ້.
ແມ່ນ ແກ້ຢູ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ເດ້ ມັນຜິດ.
ນຸ່ງໄວໆລະ.
ເອົາທີ່ນອນເພິ່ນກໍປູໃໝ່ເນາະ.
ໂດຍ ທີ່ນອນກໍ
ຊົງລະ
ໄປນຸ່ງຢູ່ລູກ. ແລ້ວອັນຈຸດກ້ອງມາແລ້ວ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ຫົວ
ງາມ ງາມ ງາມລະ.
ຫຍັບເຂົ້າມາ ຫຍັບເຂົ້າມາ.
ນົບເລີຍ.
ບໍ່ຕິດລິຂະສິດເຈົ້າຂອງເສື້ອບໍ່ເຮົາ
ເສື້ອຄຳຊາຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ນົບລະ.
ເສື້ອຄຳຊາຍມາໃຫ້ເພິ່ນ.
ຂອບຄຸນລະ.
ທາງຫຼັງບໍ່ຈັກ ທາງຫຼັງນີ້ນະ. ໂອ້ຍ ອັນປ່ຽນໃໝ່ ປ່ຽນໃໝ່. ນີ້
ໄປໃຊ້ປ່ຽນໃໝ່ເດີ.
ແມ່ນຫວາ ແມ່ນບໍ່?
ອັນນັ້ນຢູ່ທາງຫຼັງອັນນັ້ນນະ.
ບໍ່ ແມ່ນ.
ອັນນີ້ໄດ້ທາງຂ້າງໜ້າໄດ້ລູກ.
ປ້າຍ.
เออ
บ่อยากอ่านให้ฟังพี่น้องเอ้ยมันคำรุนแรงโพดเลยนะเนาะ
<laughs> เออโอ้ยมันเพิ่นเชื่อเพิ่นลังอยู่เด้นี่นะเชื่อคำชายนี่
โฆษณาเข้าหลายโตได้นี่เนาะ
แม่น <laughs> โฆษณาเชื่อให้เพิ่นอีกแล้วบัด <laughs> เพิ่นสิบ่ให้เอาบ่
นบละล่ะ
ฮะ เพิ่นคือสิบ่เบิ่งคลิปเฮาดอกเนาะ
เออ ไปตลาดว่านี่เดี๋ยวมันบ่พอติ เออ ใช่ จะ ซื้อข้าว มาอันเป็นข้าวกล่องมาป้อนกล่องเท่าไหร่
บ่พอใช้จ่ายเงินนำ5 เชนนั่นก็เฮาชักยาแน่ 60ก็มี70ก็มีอ้าย เฮาก็จ้องเชนหนึ่งเฮาหมดเงิน4เชนเฮาก็ชื่อคุชื่อ เพน
อ๋อ อ๋อ
มัน แพงเนาะซุมื้อนี้นะ
อุ้ม เฮาจนยอมเฮาว่านั่นล่ะเฮาว่า เออ
โดย มันก็คือแหละบัดนี้เนาะนุ่งเสื้องามเสื้อหยังเนาะ แต่ก็มีแต่ว่า มันซักมันหยังให้ลูกนำหั้นแหละเจ้าก็บ่ได้มีแต่ปรับปรุงไปนำ บอกเขาไปนำเวลา คนเข้ามาหาก็นบมือนบหยังเด็กน้อยบอก
แม่นๆ
นางลง เออได้
เพิ่นก็สิรู้นั่งลงจับดีลูก
งามบ่ล่ะ
น้อยผู้น้อยนี่มันบ่มีเบอร์น้อยนะ แม่นน้อยก็น้อยโพดหั้นนะมาบัดยันมันบ่พอดี
เชื่อเลยบ่
อันนี้ ก็ชื่อ เพลง นั่นแหละอ้ายเอ้ย40
บ่ดีทำให้บ่ดีเนาะ
โดย
50พุ่นเฮาถามเมื่อวานนี้ พอดีได้ชงผู้ ละโตเมื่อวานนี้
เออ อันนี้ก็ โตใหญ่นี่60บ่เออ50อันนี้ก็50คือกันตัวน้อย
เราให้อยากได้เมื่อวานนี้ได้ชงผู้ละโตและย่าเฮาอะ
โดย
ย่างไปบ่เอ้ย
ย่างไปละอ้าย ย่างไปไวมาไวได้เฮาบ่ได้อยู่เฮิงนะ ย่านถูกเดท นั่น นะ แกงน้องล่ะ แม่น
นั่งลงลูก พาลูกไปซื้อเมื่อวานนี่ติ เออกินข้าวแล้วมื้อนี้น่ะ
กินแล้วผัวเฮาย่างปลาคอให้ไป ก้านเราก็ได้หลายมื้อ นี้ ปลาคอชามชีโตพุ่นละให้แม่ย่าโตนึงเฮาก็
อ๋ อย่างปลาคอ FC เพิ่นแนะนำมาว่าให้กินไข่กินหยังเฮาหักบ่กล้าให้เพิ่นกินเนาะเพราะ ว่า ย้านเพิ่นเป็นไปทั่วที่เบิดจักหน่อยสิว่าเป็นนำยูทูบเบอร์นี่แหละไปแนะนำให้เพิ่นกินนั่นกินนี่อยู่อะ
กินบ่ได้อ้ายเอ้ย
แม่น
มีแต่ว่า ตามเพิ่นคลำเพิ่นเคยคลำแบบใดก็ คลำแบบ นั้น
ไปตลาดเมื่อวานน่ะ บ่มีปลา นิล น่ะหมด
ไอ้พวกอัน พวกนี้ก็สิเป็นอันพวก เสื้อผ้าแบบพวกแม่มาเวียงเพิ่นจัดให้ พวกเพิ่น เป็นเสื้อผ้าแล้วก็
นั่ง ลงล่ะ
นี่สิเป็น สบู่ยาสีฟันแน่ตัวนี้สบู่กับยาสีฟันมีแว่นนำเพิ่นจัดให้พอแปรงฟันนำแล้วก็สิเป็นนั่น พวกเสื้อผ้าของเจ้าตัวนี้น่ะ มันบ่แม่นของเด็กน้อยมีผ้าถุงผ้าสิ้นนำนะ แต่ก็มีผ้าสิ้นแล้วก็หลายอยู่ พี่น้องเอ้ย มีแต่เครื่องใหม่เด้เพิ่นเอาออกมาแต่ตู้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่น สงสาร
นั่ง
บ่ ละอย่าดื้อเด้ออย่าดื้อเด้อ
ดื้อแล้วล่ะ
อย่าดื้อเด้อลูกเด้อ
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่ง ก่อนโอ้ย
เขาเอา ขนมให้ได้ลูก
ผ้าสิ้นผ้าหยังนี่แหละว่ามาไว้ให้ เจ้าเปลี่ยน แล้วก็ เสื้อเป็นหยัง มีแต่เสื้อผ้าใหม่ได้บ่ได้มีอันตัวเก่า
อย่าพาเล่นอย่าพาเล่นนะ
เก่า
โอ้ย
มันมี
ก็เอาอ้ายเอ้ยพอได้นุ่งเฮาก็ แม่น
มันก็บ่เก่าแล้วคำเนี่ย เนาะมันยังใหม่เลย แบบเพิ่น พับไว้ ในตู้เนาะ
ใหม่เลย แม่น ซื้อเพิ่นซื้อมาแต่เพิ่นไว้ตู้แต่เพิ่นบ่ได้ใช้หั้นนะ มันหลายแหละเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นก็สงสารหลายอยู่
เบิ่งสิ้นเลยเนาะเว้าเนี่ยสิ้นมันก็โอ้ งามเลย ເນາະ ມັນງາມກໍແມ່ນແຕ້ມເນາະ ມັນນັ້ນນະ.
สิ้นก็ ໂດຍ ຫຼາຍຜືນຢູ່ໄດ໋ບ່າວແອເອີຍ ບ່າວວຽງຫັ້ນບໍ່ໄດ້ຈົກອອກມາໃຫ້ອັນເບິ່ງດອກ. ຫຼາຍຢູ່ ພວກເສື້ອຜ້າ ມາໄວ້ໃຫ້ອັນເພິ່ນປ່ຽນຫັ້ນນະ ມາຖ່າຍຄລິບເທື່ອໃດໂລດ ເຫັນແຕ່ເພິ່ນນຸ່ງໂຕເກົ່າໂຕເກົ່າຫັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ມີໂຕໃໝ່ດອກ.
ບ່າວວຽງເຫັນແລ້ວເພິ່ນກໍເລີຍຢາກເອົາມາໃຫ້ວ່າຊັ້ນຊະ. ແຕ່ວ່າໂຕຂອງອັນເດັກນ້ອຍນະ ມັນບໍ່ມີແລ້ວ ບ່າວວຽງຊື້ແບບນັ້ນມາໃຫ້ເພິ່ນເລີຍ. ໂດຍ ອັນນີ້ຈະເປັນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຊິມີແຫຼະ ເຄື່ອງ ຜູ້ຜົວເຈົ້າມັນຍັງບອກ ຄືວ່ານຳຫຍັງນີ້ ນຳນີ້ແຫຼະ ຄຳວ່ານັ້ນກໍຫາເລືອກໃຊ້ເນາະ. ເຮົາກໍວ່າ
ເນາະ
ເພິ່ນເຫັນ ເພິ່ນເບິ່ງຄລິບວ່າຊັ້ນຊະ ເພິ່ນເຫັນແລ້ວເພິ່ນກໍຄິດດູຕົນສົງສານ ແລ້ວກໍຢາກອັນ
ບໍລິຈາກເຄື່ອງ
ແມ່ນ
ໄດ້ຊື້ແລ້ວບໍ່ນ້ອງນ້ອຍນະ?
ໄດ້ແລ້ວ.
ບົວມື້ນີ້
ໄປພຸ້ນລະ ເຮືອນແມ່ເຖົ້າພຸ້ນລະ.
ອໍ
ລາວມາດຶກມື້ຄືນນີ້ ນັ່ງດຶກຈົນຈົບ ລາວມາ.
ໂອ້ ເພິ່ນໄປເບິ່ງໂທລະທັດ.
ບໍ່ ໄປກ້ານມື້ຄືນນີ້.
ໄປກ້ານບໍ່? ອໍ ເພິ່ນໄປກ້ານ
ລາວຊົງຊິເມື່ອຍ. ມາກໍ ປາຄໍ່ຫ້າຫົກໂຕພຸ້ນແຫຼະ ຂຽດນາອີກ.
ໄດ້ຫຍັງເພິ່ນໄປກ້ານ?
ລາວຂັງໄວ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ປາຄໍ່ຫ້າຫົກໂຕກັບຂຽດນາ.
ແມ່ນ.
ບ້ານເຮົາວ່າກິນບໍ່ໄດ້ໄລ່ເດ້ຂຽດນານະ ເພິ່ນຄະລຳນີ້ ຄະລຳບໍ່ຄືກັນ.
ນັ່ງລົງລະ ອີກຈັກໜ້ອຍເຂົາຊື້ຂະໜົມໃຫ້ແລ້ວລູກ.
ໂດຍ ນັ່ງຢູ່ຊື່ເດີ ຢ່າດື້ເດີ ຈັກໜ້ອຍບ່າວ
ຊື້ເດີຫຼ້າເດີ.
ໂດຍ.
ເ
ເປັນຖັງນ້ຳຄູ່ກັບເຈົ້າຊື້ໃໝ່ບໍ່ນະ?
ແມ່ນອ້າຍເອີຍ. ອໍ ອັນນີ້ກໍ 40 ພຸ້ນ.
ຫາມໜຶ່ງນະ.
ເຮົາຂໍຫຼຸດນຳເຂົາ ເມື່ອວານນີ້ກໍຂໍຫຼຸດເຂົ້າ ຫຼຸດຜ້າຫົ່ມ ຜ້າເດັກນ້ອຍແຫຼະ ຄັນບໍ່ຂໍແລ້ວບໍ່ໄດ້ ເງິນ 5 ແສນແປັບດຽວຊື່ ເຮົາຈຶ່ງໄດ້ປະຢັດເຫຼືອເງິນແສນໜຶ່ງເຮົາກໍໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອງແພງອີ່ຫຼີ ເຮົາ ໂອ້ ເຮົາຍອມ.
ແພງ ມັນຫຍັງກໍແພງ.
ຜັກກະຫຼ່ຳນີ້ກໍຫົວ 10 ພັນ.
ກະຫຼ່ຳເຈົ້າກິນໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ ຊື້ໃຫ້ເດັກນ້ອຍຜັດໃສ່ໄຂ່ນັ້ນລະ.
ອໍ
ລາວຢາກກິນ ແມ່ນ.
ຜັດໃສ່ໄຂ່. ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ຜັກຫຍ້າກໍໂລໜຶ່ງ 10 20 ຍອມ ເຮົາບໍ່ມີເງິນ.
ຜັກຫອມຍັງມາຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນອ້າຍເອີຍ ເຮົາຖາມເມື່ອກີ້ນີ້ ໂອ້ ເຮົາວ່າໄດ້ເທົ່ານີ້ລະຢ່າ ເຮົາວ່າມີເງິນຊ່ຳນີ້ ຢາກເອົາເກັບໄວ້ໃຊ້ຊື້ຢາຊື້ຊ່າງແດ່ ເຮົາວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າຢາກໃຊ້ໝົດ ເຮົາກໍໄດ້.
ອໍ
ຢາກກິນນົມ.
ມັນແພງ ເລີຍບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳ.
ຫຍັງກໍແພງເນາະ ຜ້າອ້ອມມັນລູກຜູ້ນ້ອຍນີ້ກໍ ເພິ່ນຂາຍແພງບໍ່?
ແມ່ນອ້າຍ ໂລໜຶ່ງ 40 50 ພຸ້ນ.
ໂລໜຶ່ງ 45.
ແມ່ນ.
ມັນມີຈັກແຜ່ນ 12 ບໍ່?
ຢາກໄດ້ ພໍດີຊື້ດອກໄຜ່ເອົາໄວ້ຢູ່ເທິງພຸ້ນໂຕໜຶ່ງ. ແມ່ນ 2 ແສນ 40 ເຮົາກໍຂໍນຳເຂົາ ເຂົາໃຫ້ 2 ແສນ ຫຼຸດໃຫ້ 40 ພັນເຂົາ.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ຊື້ໄຟມາເພີ່ມເນາະ.
ຊື້ດອກໄຜ່ນີ້ຄ່ະ.
ເຮົາວ່າຢ່າເຮັດກະເດັກກະດໍນະພໍ່ເຖົ້າເອີຍ ບໍ່ມີຫຼືບໍ່ ເຮົາວ່າ ເຂົາກໍຫຼຸດໃຫ້ອີກ. ຄັນຄົນບໍ່ສະຫຼາດນັ້ນກໍ ເຂົາເອີ້ນແນວໃດກໍ ແມ່ນ ເຮົາກໍຕ້ອງມີຂໍຫຼຸດຂໍຊ່າງເຂົາແຫຼະ ເຮົາວ່າເງິນບໍ່ຢາກພໍແລ້ວ.
ແມ່ນ.
ບາງຄົນເຂົາກໍບໍ່ໃຫ້ເລີຍນະ.
ແມ່ນນະ.
ຄືຈະຄ່ອຍໄປນີ້ຍາກເຕີບໄດ້ຊິໄດ້ເນາະ.
ເອີ ເຈົ້າໄປຊື້ເຂົ້າແຖວນີ້ ເຈົ້າຊື້ເອງຍັງໄດ້ໂລ 12 ບາດຈຸມຂ້ອຍໄປຊື້ຍັງ 16 17 ເນາະ.
ຂໍ ຂໍນຳເຂົານັ້ນ.
ບັກຫຼ້າລຸກນັ່ງເນາະ.
ລຸກຢູ່ ລຸກ ລຸກຢູ່ ໄປ ເອີ
ລຸກ ອີກຈັກໜ້ອຍເຂົາເອົາຂະໜົມນະ. ນັ່ງ ນັ່ງນົບອີເດີຫຼ້າເດີ.
ໄປຕັກແລ້ວບໍ່ນ້ຳມື້ນີ້? ຜູ້ໃດຕັກນ້ຳມື້ນະ?
ຕັກສອງຄົນໝົດເດ້ ເຕັມໝົດ ຢູ່ນີ້ກໍເຕັມໝົດ.
ຕັກເຕັມໝົດນະ. ໂອ້ ເກັ່ງແທ້ວະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ແມ່ວ່າຊື້ຄຸໃຫ້ເຮົາແດ່ ເຮົາຢາກຕັກນ້ຳວ່າ. ເມື່ອວານນີ້ກໍໄຫ້ອີ່ຫຼີຫຼໍ.
ຜູ້ໃຫຍ່ນີ້ຫາບໄດ້ເຕັມຄຸໄດ້ບໍ່ຜູ້ໃຫຍ່?
ແມ່ນ ເຕັມຄຸນີ້ແຫຼະ. ໄຫ້ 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 ແມ່ ເຮົາຢາກໄດ້ລົດຖີບໄປໂຮງຮຽນນະ.
ເອີ ຢາກໄປໂຮງຮຽນ.
ເຮົາລະໄປຖາມວ່າເທົ່າໃດນີ້ລົດຖີບນີ້ ແມ່ເຖົ້າວ່າ 1,360,000. ໂອ້ ເຮົາວ່າ ບໍ່ມີເງິນແລ້ວ ເຮົາວ່າ.
ໂອ້ ອໍ ຍັງບໍ່ໄດ້ເຄີຍຮຽນຈັກເທື່ອບໍ່ພຸ້ນ?
ເຮົາຖາມຊື່ໆໄດ້. ບໍ່.
ຈຳພໍເພິ່ນຍັງເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ຖ້າໄປໂຮງຮຽນນະຊິເວົ້າໄດ້.
ແມ່ນ.
ບໍ່ລະ ນັ່ງຢູ່ຊື່
ນັ່ງຢູ່ຊື່ເດີລູກເດີ. ນັ່ງເອົາລົງເສື້ອນະ ນ້ອງ ເວົ້າລາວບໍ່ໄດ້ຕ້ອງ
ເຮົາກໍລຽນສອນເມື່ອວານນີ້.
ແມ່ນ ຕ້ອງສອນໃຫ້ເວົ້ານຳ ເພາະວ່າຄົນເຮົາມັນຕ້ອງ ເຖິງວ່າບໍ່ໄດ້ຮຽນໜັງສືກໍໃຫ້ມັນຮູ້ເນາະ.
ໃຫ້ມັນຮູ້ຈັກແດ່ ບໍ່ເຫິງກໍ ປ.3 ປ.4 ນີ້ກໍພໍໄດ້ອ່ານອອກຂຽນໄດ້ແຫຼະ. ເຮົາກໍ ມ.3 ເຮົາກໍ
ຢ່າດື້ ຢ່າດື້
ນັ່ງລົງແລ້ວລະ. ຢ່າຫຍອກມັນນະລະ.
ຢ່າຫຍອກນ້ອງເນາະ. ນັ້ນເນາະ ເດັກນ້ອຍຢູ່ບໍ່ແຕ່ເຮືອນນະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໄປລົງຫຼິ້ນກ່ອນເນາະ.
ຫຼິ້ນເຢິງເດີຫຼ້າເດີ.
ມັນນັ້ນ ຫາກະເລີ່ມຮ້ອນມື້ນີ້ບໍ່? ວານນີ້ຮ້ອນຢູ່.
ເມື່ອວານນີ້ບໍ່ຮ້ອນປານໃດນະອ້າຍ. ເມື່ອວານນີ້ກໍພໍເຢັນແບບນີ້ແຫຼະ.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສັກຢາເລີຍບໍ່ຈັ່ງມື້?
ສັກຢາອ້າຍ ເມື່ອວານນີ້ໝົດແສນປາຍເຮົາກໍ ຊື້ຢາບຳລຸງອັນນີ້ແດ່ ບຳລຸງເລືອດນີ້ກະຢາ.
ອໍ ອໍ
ກ່ອງໜຶ່ງ 40 ພໍດີທັງສັກທັງຊ່າງກໍແສນ 120,000.
ໜຶ່ງມານີ້ແບບວ່າ ເວົ້າງ່າຍໆ ແບບວ່າຄົນຄອດລູກໃໝ່ແບບມັນຂາດໂປຣຕີນເນາະ ບໍ່ໄດ້ກິນບໍ່ຊ່າງ ແບບວ່າຄະລຳຫຼາຍ ເບິ່ງເຈົ້າແບບວ່າເມື່ອຍ ຊົງຊິເມື່ອຍແຮງຫັ້ນນະ ດຽວເບິ່ງ
ຜັກຢາບໍ່ໄດ້ກິນ.
ມາມັນກໍແບບຂາດສານອາຫານຢູ່ແລ້ວ.
ໂດຍ.
ມາເຮົາມາຄອດລູກກໍຍັງແບບເສຍເລືອດເສຍຫຍັງຫຼາຍ.
ແມ່ນ. ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ອັນແບບວ່າໄປກວດໄປຫຍັງ ບໍ່ໄດ້ມີໂລກປະຈຳໂຕບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ອ້າຍ.
ອໍ
ບໍ່ໄດ້ມີໄດ໋.
ຄືຈ່ອຍຄືຫຍັງແບບວ່າແຫ້ງເນາະ.
ຈ່ອຍແລ້ວ ຜັກຫຍ້າບໍ່ໄດ້ກິນທັບ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງເລີຍ ຜັກ ຂາເຮົາອອກມານີ້ບໍ່ໄດ້ກິນຜັກເລີຍ ມີແຕ່ກິນໜໍ່ໄມ້ໝົດເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ລາວຫາໃຫ້.
ໜໍ່ໄມ້.
ແມ່ນ ໜໍ່ໄມ້.
ມັນບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍມີວິຕາມິນເດ້ໜໍ່ໄມ້ເນາະ ຄັນກິນຫຼາຍກໍເປັນໂລກເກົາໂລກຫຍັງ ເປັນກະເພາະໄປພຸ້ນເດ້ ໜໍ່ໄມ້. ບໍ່ ຜັກນີ້ມັນບໍ່ຜິດນະເນາະເອີຍເນາະ.
ຈັກແລ້ວບໍ່
ເນາະ ແມ່ຢູ່ກັບນີ້
ໄດ້ກິນ ກິນແຕ່ບັກແຕງຄວານັ້ນ.
ຜັກບົວ ຜັກບົວເລີຍນີ້ ບົວໃຫຍ່ນີ້ຜິດເນາະ.
ກໍ ຍອດບັກອຶນັ້ນ.
ຍອດອຶນີ້ບໍ່ຜິດດອກ.
ແມ່ນ. ບໍ່ໄດ້ກິນຜັກ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍ້າ ເຮົາຈຶ່ງຈ່ອຍແບບນີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າຊື້ໃນຜັກໃນຫຍັງມາໃຫ້ນີ້ ຊິປູກເປັນຢູ່ບໍ່?
ເປັນ ອ້າຍເອີຍ. ມັນກໍຍາກ ບໍ່ມີນ້ຳບໍ່ມີໃນນີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍໄດ້.
ອໍ ຍາກນຳບໍ່ມີນ້ຳ.
ໂອ້ ແມ່ນ ຈຶ່ງ ຊັ້ນເຮົາປູກແບບນັ້ນແຫຼະ ໄດ້ໜ້ອຍໆໜຶ່ງລະຢາ.
ຄັນວ່າຊື້ກະຖັງໃຫຍ່ມາໄວ້ເພິ່ນ ໃຫ້ລູກຫຼານເພິ່ນຫາບ ກໍໄດ້.
ວ່າລູກເພິ່ນກໍຕັກນ້ຳຕັກຫຍັງກໍໄດ້ເດ້.
ຕັກແລ້ວລູກເຮົາ ແມ່ວ່າເຮົາຢາກໄດ້ຄຸ ເອົາຊື້ໃຫ້ ເຮົາກໍ ເຮົາຢາກຫາບວ່າ ຫາບແລ້ວລາວຕອນເຊົ້ານີ້ກໍບ່າວໂອລີ ຈັກບ່າວຊ່າງແຫຼະ ລາວຖ່າຍມາຮອດນີ້ແຫຼະ.
ອໍ ໂດຍ.
ຖ່າຍມື້ເຊົ້ານີ້. ຕັກຈົນເຕັມໝົດເລີຍ.
ໂດຍ.
ພໍ່ບໍ່ຕັກກໍລູກຕັກ ລາວເມື່ອຍຕັກແລ້ວກໍໃຫ້ລູກອີກ.
ໂດຍ. ຄືຂ້ອຍເວົ້າໃນເວລາລູກນອນກໍຊັກນຳຜ້າເປັນຜ້າ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າມັນອູດກັນກັບຄວັນໄຟ ໄຟເຈົ້າຢູ່ເຮືອນນີ້ເນາະ ໄຟເຈົ້າຢູ່ເຮືອນມັນອັນນັ້ນແຫຼະ.
ຄັນໄຟມັນດຳອອກມາລະ.
ໂດຍ. ມັນດຳມັນຫຍັງມັນອູດກັນ.
ພໍ່ກັບແມ່ນອນແທ້ ນອນຢູ່ໃນຫ້ອງນະບໍ່?
ບໍ່ ລາວນອນນີ້ແຫຼະ ເຮົານອນຜູ້ນ້ອຍກັບຜູ້ນ້ອຍນັ້ນ ສາມຄົນປັນກັນ. ແມ່ນ. ບາງເທື່ອກໍບໍ່ໄດ້ນອນເນາະ ມີແຕ່ລູກໄຫ້ແລ້ວກໍອອກມາພີ້ລະ.
ເພາະວ່າຮີດເພິ່ນມັນບໍ່ຄືທາງເຮົາໄດ໋ບໍ່ນີ້ ຫ້ອງຄົວ.
ເຮົາໄປບໍ່ໄດ້ເດ້ ເຮົາໄດ້ ຂະໜາດເທິງພຸ້ນ ອອກ
ຕ້ອງມີ ຄານີ້ ຕ້ອງຢູ່ແຕ່ຫ້ອງເມຍ. ຄຳວ່າເມຍຍ່າງໄປອ້ອມໄປເທິງຫົວຄົວນີ້ກໍຜິດຜີ ແລ້ວເປັນໄຂ້ເປັນຫຍັງໂລດເມຍນີ້.
ຍ່າງອ້ອມພຸ້ນກໍບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້.
ເຮົາຈົນຢາກຕາຍລະເທື່ອໜຶ່ງ ເຮົາບໍ່ຮູ້ ມາແຕ່ທຳອິດນັ້ນນະ ຍ່າງທົ່ວໝົດ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ບໍ່ຈັກເດ້ເນາະ. ຍ່າງໄປທົ່ວທີ່
ເຂົາຈົນເຍົາເຂົານັ້ນ.
ວ່າຊັ້ນຊະ.
ຜິດຜີເດ້ລູກເອີຍ ວ່າຢ່າໄດ້ເດີ ວ່າຢ່າເຮັດໄດ້ເດີ.
ມັນອັນ
ເຮືອນແມ່ຍ່າກໍເຮົາບໍ່ຊູໄປ ຜູ້ດາມດີຫົວເທິງຫົວລາວນັ້ນ. ບໍ່ໄດ້ໄປເດ້ ມີແຕ່ຂຶ້ນທາງພຸ້ນ ຂຶ້ນແລ້ວກໍ ຫຼິ້ນຜູ້ດາມດີ.
ໂດຍ ໂດຍ
ສະແດງວ່າເພິ່ນໃຫ້ຂຶ້ນແຕ່ທາງເຮືອນໄຜເນາະ.
ແມ່ນ.
ທາງເໜືອເຮືອນບໍ່ໄດ້ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ ເຮືອນແມ່ຍ່າໄດ້ ເຮືອນເຮົາຂຶ້ນໄດ້ ແຕ່ໄປຄານີ້ໄປບໍ່ຢາກໄດ້ແລ້ວນີ້.
ຄາພຸ້ນໄປນຳບໍ່ໄດ້
ເທິງພຸ້ນບໍ່ໄດ້.
ຕ້ອງໃຫ້ຮີດຕາມຮີດແຕ່ລະບ້ານເນາະ ບໍ່ຄືກັນເນາະ.
ແມ່ນ ຮີດລາວລຸ່ມກໍຕ່າງຫາກ ໂດຍ ຮີດລາວເທິງກໍຕ່າງຫາກ. ຮີດລາວລຸ່ມນັ້ນກິນເຂົ້ານຳພໍ່ປູ່ນັ້ນກໍໄດ້ ອັນນີ້ກິນບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຍໍໃຫ້ເຂົາກິນຕ່າງຫາກ ແລະເຮົາກິນໃຜກິນມັນ.
ເຮົາເປັນໃພ້ນີ້ກິນເຂົ້ານຳພໍ່ປູ່ບໍ່ໄດ້?
ບໍ່. ໄປໃກ້ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້.
ດື້ເລີຍ ດື້ເລີຍ ເດັ່ນຈະດີ.
ນັ່ງລົງ ລົງຫຼິ້ນຕາລ່າງໄວ້ ດື້ ຄະລຳ ຢູ່ໃກ້ພໍ່ປູ່ກໍບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ຍໍກະໂຕະໃຫ້ເຂົາ ແລ້ວໃຫ້ເຂົາກິນຕ່າງຫາກ ເຮົາກໍອອກກິນຕ່າງຫາກ ເຮົາກໍ
ລົງຫຼິ້ນຕາລ່າງໄດ້ ກົດແຕ່ລະບ້ານກໍບໍ່ຄືກັນ ຮີດຄອງປະເພນີ.
ເນາະ
ຍ່າງໃນເຮືອນເຮົານີ້ກໍເທືອະທະກໍບໍ່ໄດ້ອ້າຍ.
ແບບໃດ?
ຄະລຳ ຍ່າງແຮງນັ້ນນະ ເທົ້າເຮົາຍ່າງແຮງນັ້ນນະບໍ່ໄດ້.
ອໍ ຍ່າງຢູ່ເຮືອນນີ້.
ແມ່ນ ຄະລຳ.
ໂອ້ ສະແດງວ່າຮີດບ້ານຊຸມເຈົ້ານີ້ແບບຫຼາຍຢ່າງເນາະ ມີກົດເກນຫຼາຍຢ່າງ ເວົ້າງ່າຍໆ.
ຄັນຢາກ
ຍ່າງກໍບໍ່ໃຫ້ມີສຽງເນາະ.
ບໍ່ ເທືອະທະກໍບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າຢາກຮ້າຍຊ່ຳໃດ ເຈົ້າຕີເຮືອນຕີຊານນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ແຫຼະ ອົດເອົາ.
ໂອ້
ຄັນເຈົ້າຢາກຮ້າຍ ພໍດີກໍພໍ່ປູ່ຕາຍແລ້ວເດ້ ກໍຄະລຳແຫຼະ.
ໂດຍ
ອີກຈັກໜ້ອຍພີ່ພໍ່ປູ່ເຮັດໄດ້ເຮັງຂະໜາດເຮົາວ່າ ຢ້ານເຮົາ ຊັ້ນເຮົາໄປແລ້ວ ໄປເລໆໂລຕາມນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ໂດຍ.
ຕາກຊິ້ນເສື້ອກໍທັງພຸ້ນລະ ບໍ່ໄດ້ຕາກໄດ້ຫົວເຖິງພໍ່ປູ່ນີ້ໄດ້.
ນັ່ງລົງລູກ. ດົນເຕີບ ຄຸຍກັບເພິ່ນ ແຕ່ວ່າ ມີແຕ່ວ່າ ຈັກຢູ່ບໍ່ຊື່ຊຸມຂ້ອຍ?
ຄະລຳຫຼາຍຢ່າງ. ຮູ້ຈັກ ອັນນີ້ບ່າວວຽງ.
ອໍ
ອັນນີ້ບໍ່ຮູ້ຈັກປານໃດ ອັນນີ້ຈັກບ່າວພາເພັດ ຈັກບ່າວຊ່າງບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ບ່າວພາເພັດບໍ່ໄດ້ມາມື້ນີ້ ບ່າວເອໂຕນີ້.
ບ່າວໂອ
ໂດຍ.
ຮູ້ຈັກແຕ່ບ່າວໂອລີກັບບ່າວ
ບ່າວບອດ
ບ່າວ ແມ່ນ ບ່າວບອຍ.
ບ່າວບອດ ບ່າວບອຍ.
ແມ່ນ.
ຄົນບໍ່ດັງ ກໍເລີຍບໍ່ນັ້ນ.
ຕ້ອງໃຫ້ຈື່ເພິ່ນ ເວລາເພິ່ນມາ ເວລາຢ່າງນັ້ນຈັ່ງຊີ້ນະ. ບາງເທື່ອບາງທີເຮົາໄປໝູ່ຫຼາຍຄົນຄືກັນ ໄປບາງໝູ່ບ້ານ
ມັນຫຼາຍຄົນລະຈຳບໍ່ໄດ້ອ້າຍເອີຍ. ຄັນມາດຸໆນັ້ນກໍບ່າວໂອລີນັ້ນແຫຼະ ລາວມາ.
<laughs>
ບ່າວອັນນີ້ ບ່າວວຽງນີ້ ບ່າວປົດນັ້ນ.
ບໍ່ ຜູ້ໃດມາອັນນັ້ນ ຜູ້ໃດມາບ່ອຍ ຫຼືວ່າຜູ້ໃດເອົາຂອງມາໃຫ້ກໍແບບຈື່ໄດ້ຢູ່.
ແມ່ນ ຈື່ ເຮົາກໍຖາມເຂົາ ບ່າວໂອລີ ເຮົາຈື່ດຸ ລາວມາເລື້ອຍໆ ເມື່ອວານກ່ອນນີ້ກໍມາ.
ໂດຍ.
ມາກໍລາວມາມອບເງິນມອບຊ່າງນີ້ແຫຼະ.
ໂດຍ.
ດີໃຈ
ໄຄແນ່ເນາະ ແຕ່ໄຄແນ່ ເພາະວ່າຫາຍໃຈມ່ວນຂຶ້ນອີກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ. ເວົ້າງ່າຍໆຊະ.
ເຮົາກໍຈຶ່ງໄດ້ສັກຢານີ້ ເຮົາຈຶ່ງມີແຮງ. ເມື່ອວານນີ້ກໍເຮົາກິນເຂົ້າຍັງໝົດກະຕິບເຮົາ.
ອໍ ກິນເຂົ້າວານນີ້.
ກິນນັ້ນ ແມ່ນ. ສັກຢາ ກິນຢານີ້ແນ່ ເຂົາວ່າກິນເຂົ້າແຊບໄດ້ວ່າລູກເອີຍວ່າ.
ໂດຍ.
ສຽງດັງ ລົງຫຼິ້ນຕາລ່າງລະພັດໄວ້.
ຢ່າດື້ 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 ຢ່າດື້ເດີ.
ໄອ້ແບບເຂົາສັກຢາວິຕາມິນໃຫ້ແມ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ເຮົາກິນເຂົ້າຍັງໝົດ ເຮົາກິນເຂົ້າລ້າໆໄດ້ນັ້ນໄດ໋ ບໍ່ໄດ້ກິນຫຍັງໄດ໋.
ນັ້ນເດ້ເນາະ.
ว่าเครื่องตัวนี้ก็มีแต่ว่าของแม่บ่เวียง บ่ได้แม่นของอันผู้ใหญ่ที่ทางใดดอกพี่น้องเอ้ย มีแต่สิให้นางสาวรจนานี่ น้องรจนานี่ ขอบใจเพิ่นว่าซั่นซะเนาะ แต่ขอบใจเพิ่นเด้อ เพิ่นนะ แต่ว่าตัวนั้นน่ะ เป็นนั่น FC ทางฝั่งไทย ตัวซื้อให้เด็กน้อยนะ
ก็มาขอบใจผู้ใหญ่ก่อนเร็ว
ขอบใจอยู่ ขอบใจอยู่
นบเลย นบ นบชะไน นบ นบ ขอขอบคุณเด้อแม่ เราชื่อแม่บ่าวเวียงบ่
นบกันเร็ว มาละบ้าน มาเร็ว มานั่ง
โดย โดย
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เฒ่าเอ้ย ขอให้สุขภาพแข็งแรงนั่นแหละแม่ สาธุ
โดย โดย เนาะ มาบัดนั้นคลิปหน้าก็ให้เพิ่นเปลี่ยน เพราะว่า แม่น พอได้มีชุดใหม่ใส่ ใส่เท่าใดเราเห็นได้ชุดเก่า ชุดเก่าเนาะ
เดี๋ยวมีชุดใหม่ใส่เนาะ
นบ นบ นบเด้อ สบายดี
มันก็บ่นั่น โอ้ย
ว่าดูละ ว่าละตัวใหญ่เลย สบายดีอยู่นะ
เว้าอยู่ สบายดี เว้าอยู่
สบายดี
พยายามเว้าเด้อลูกหลานเด้อ
เราก็เว้าเทื่อคำหนึ่งช่องคำหมดแล้ว เฮาเว้าเมื่อวานนี้
ให้สมรจนานะ โดย
สบายดี อ้ายๆ เอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ย ก็ทีมงานเราก็มีแบบ <coughs> ผู้ใหญ่ทั้งหลายช่องเนาะ ทั้งบ่ว่าจะเป็นทั้งบ่าวเวียง บ่าวโอ หรือว่าทั้งไอ้วัดเนาะพี่น้องเอ้ย ก็เพิ่นก็มีผู้ใหญ่ใจบุญฝากเงินฝากคำมา น่าจะซ่อมแซมเรื่องสังกะสีเนาะพี่น้องเอ้ย ให้ทางครอบครัวเอื้อยรจนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ดีอกดีใจนำครอบครัวเพิ่นหลายเนาะ ที่ว่ามีผู้ใหญ่เมตตาและเอ็นดูครอบครัวเพิ่นเนาะ ก็ขอให้มีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเพิ่นสนับสนุนเฮือนครัวเพิ่นเนาะพี่น้อง เฮือนซานบ้านช่องเพิ่น ให้มีเฮือนงามๆ อยู่ แล้วก็สิ้นเสื้อผ้าใหม่ใส่พี่น้องเนาะ เอา โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวแอร์ไซบุรีก็สิได้ขอตัวลา FC พ่อแม่พี่น้องที่น่าฮักแพงของบ่าวแอร์ไซบุรีเมิดทุกๆ คนเด้อ ขอตัวกลับก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี